สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแป้งอีกแล้วนะคะ นักเรียนคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในบทเรียนที่ 3 เรื่องสนุกกับสีเทียนค่ะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของแม่สีกันก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กนักเรียนบางคนยังไม่ทราบเลยค่ะว่าแม่สีมีกี่สี และมีสีอะไรบ้าง สีอะไรผสมกันได้ได้สีขั้นที่ 2 นักเรียนบางคนยังไม่ทราบ วันนี้คุณครูแป้ง ก็เลยจะมาสอนนักเรียนในเรื่องสนุกกับแม่สีค่ะ เราไปเรียนกันเลยนะคะนักเรียน วงจรสี แม่สีหรือสีขั้นที่ 1 แม่สีก็คือสีที่นำมาผสมกันและจะทำให้เกิดสีใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสีเดิม แม่สีจะประกอบไปด้วย 3 สี มีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ซึ่งทั้ง 3 สีนี้จะถูกเรียกว่าแม่สีวัตถุธาตุหรือสีขั้นที่ 1 นั่นเอง สีขั้นที่ 2 ก็คือสีที่เกิดจากการผสมกันของแม่สีหรือสีขั้นที่ 1 ในอัตราส่วนที่เท่ากัน ซึ่งจะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีก 3 สี คุณครูแป้งจับคู่สีได้อีก 3 คู่ คู่ที่ 1 สีแดง ผสมกับสีเหลือง เราก็จะได้สีส้มค่ะนักเรียน คู่ที่ 2 สีน้ำเงิน ผสมกับสีเหลือง ได้สีเขียวค่ะ และคู่ที่3ค่ะนักเรียน สีน้ำเงิน ผสมกับสีแดง เห็นไหมคะนักเรียนครูผสมในปริมาณที่เท่ากัน เราก็จะได้สีม่วงค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนทั้งหมดเป็นสีขั้นที่2ก็จะมีสีส้ม เขียว ม่วง ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปเราไปเรียนรู้ในสีขั้นที่3กันนะคะนักเรียน สีขั้นที่3คือสีที่เกิดจากการผสมกัน สีขั้นที่1และสีขั้นที่2ในอัตราส่วนที่เท่ากัน สีขั้นที่1คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีขั้นที่2คือสีม่วง สีเขียว แล้วก็สีส้มค่ะ เอาสีแดงผสมกับสีม่วงได้สีม่วงแดงค่ะ ต่อไปสีม่วงผสมกับสีน้ำเงินได้สีม่วงน้ำเงินค่ะนักเรียน แล้วก็สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวได้เขียวน้ำเงินค่ะ ต่อไปสีเขียวกับสีเหลืองได้สีเขียวเหลืองค่ะ ต่อไปสีเหลืองผสมกับสีส้มได้สีส้มเหลืองค่ะนักเรียน และสุดท้ายนะคะนักเรียน สี ส้มบวกกับสีแดงได้สีส้มแดงค่ะ ทั้งหมดเป็นสีขั้นที่3นะคะนักเรียน แล้วเราก็จะได้สีขั้นที่3อีก6สี เห็นไหมคะนักเรียน ต่อไปคุณครูแป้งจะให้นักเรียนลองฟังเพลงเกี่ยวกับสีกันนะคะ
แดงเหลืองน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงินนั่นคือแม่สี เหลืองบวกแดงส้มสวยดี ม่วงนั้นสีแดงบวกน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงินนั่นคือแม่สี เหลืองบวกแดงส้มสวยดี ม่วงนั้นสีแดงบวกน้ำเงิน อีกทางสีเขียวมีความหมายว่า สีเหลืองนั่นนะบวกกับน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงิน แดงเหลืองน้ำเงินนั่นคือแม่สี เหลืองบวกแดงส้มสวยดี ม่วงนั้นสีแดงบวกน้ำเงิน อีกทางสีเขียวมีความหมายว่า สีเหลืองนั่นนะบวกกับน้ำเงิน ค่ะก็จะเป็น12สีนะวงล้อของสีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรื่องสนุกกับแม่สีค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะ แม่สีมีกี่สีคะ มี3สีใช่ไหมคะนักเรียน มีสีแดง สีเหลือง และก็สีน้ำเงินค่ะ และสีอะไรผสมกันได้ สีขั้นที่2คะ ก็คือการนำแม่สีมาผสมกัน เราก็จะได้เป็นสีขั้นที่2ใช่ไหมคะนักเรียน สีขั้นที่2ก็คือการผสมสีในปริมาณที่เท่ากัน โดยการนำแม่สีมา อย่างเช่น สีแดงผสมกับสีเหลือง เราก็จะได้สีส้ม สีน้ำเงิน ผสมกับสีเหลือง เราก็จะได้สีเขียว และสีแดงผสมกับสีน้ำเงิน เราก็จะได้สีม่วง ใช่ไหมคะนักเรียน ตามที่คุณครูสอนในวิดีโอก่อนหน้านี้ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ และคุณครูแป้งมีสีขั้นที่3ให้นักเรียนดูนักเรียนทราบเลยใช่ไหมคะ การเกิดสีของขั้นที่3ก็คือการนำสีขั้นที่1และสีขั้นที่2มาผสมกันในปริมาณที่เท่าๆกัน เราก็จะได้สีขั้นที่3ค่ะนักเรียน อันนี้คุณครูแป้งนำมาให้นักเรียนทราบ เพราะว่าจะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ นะที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมแม่สีมีกี่สี และมีสีอะไรบ้าง สัปดาห์นี้คุณครูแป้งไม่มีใบงานให้นักเรียนนะคะ คุณครูแป้งให้นักเรียนกลับไปทำใบงานหรือใบกิจกรรมของสัปดาห์ที่ 5 ที่ 8 และ 9 นะคะ ให้เรียบร้อย ถ้านักเรียนคนไหนยังทำไม่เสร็จ ทำให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นคะแนนเก็บของนักเรียนแต่ละคน ถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน สัปดาห์หน้าคุณครูแป้งจะพานักเรียน เรียนเรื่องสนุกกับสีเทียนค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูแป้งขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ